พร้อมกันกราบ กราบ กราบ เอาผ้าใส่มือ เอซ่าห้าพร้อมๆกันเลยนะเหมือนที่ซ้อมไว้หนึ่งสองสาม เก่งมากเอาผ้าวางไว้ข้างซ้ายมือ ผ้าวางตรงข้างซ้ายมือกราบอุปัชฌาย์พร้อมกันกราบ กราบ กราบอ่าพระพระก็มาตรงนี้ นั่งพับเพียบพนมมือไว้สามเณรเดี๋ยวอุปัชฌาย์จะสอนให้ นี้เป็นชุดตามชุดเดิมนั่งพับเพียบพนมมือ
บัดนี้พวกเธอได้มีศรัทธา เข้ามาขอบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ก่อนอื่นพึงปลูกศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามรัตนก่อน พระพุทธเจ้านั้นตรัสว่าโดยสมมติก็คือท่านผู้ที่เกิดในตระกูลกษัตริย์แต่ว่ามีจิตเมตตากรุณาต่อประชาชนนั้นมาก ในพระความสุขจากฆราวาสก็ทรงผนวดดัดกายวาจาใจของพระองค์ในทางดีจนได้บรรลุถึงความบริสุทธิ์แล้วเที่ยวสั่งสอนประชุมชนเพื่อจะให้พ้นทุกข์ได้ความสุขตลอดจนได้บรรลุถึงความบริสุทธิ์ตามเสด็จพระองค์ จึงได้มีคำสั่งสอนของพระองค์มาจนถึงทุกวันนี้ชื่อว่าพระพุทธเจ้า พระธรรมนั้นก็คือความบริสุทธิ์ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้รวมทั้งข้อประพฤติปฏิบัติและการศึกษาให้รู้ให้เข้าใจในทางปฏิบัตินั้นด้วยชื่อว่าพระธรรม พระสงฆ์ก็คือหมู่ชน ผู้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วได้ศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใส และออกบวชตามประพฤติดัดกายวาจาใจของตนจนเข้าถึงความบริสุทธิ์ละกิเลสได้โดยเอกเทศบ้างเป็นขั้นขั้นกัน ตอนนี้ไปพึงตั้งใจเรียนกรรมฐานเพื่ออบรมสมาธิพึงศึกษาไปตามบทพระบาลีก่อนว่าตามนะเกสา
เอสา
โลมา
โลมา
นา
นาคา
ดันตา
ทันตา
ตาโจ
ตะโต
นี่ว่าไปตามลำดับเรียกว่าอนุโลมจะถอยหลังกราบเพื่อให้เกิดความชำนิชำนาญเรียกว่าปฏิโลมว่า ตะโจ
ตะโต
ดันตา
ทันตา
นาคา
นาคา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
จึงศึกษาให้รู้เนื้อความเกสาคือสิ่งที่เป็นเส้นๆเมื่อมีบนศีรษะเบื้องหน้าเป็นหน้าผากเบื้องหลังเป็นปลายข้อต่อเบื้องข้างเป็นหมวกหัวทั้งสองข้างเรียกว่าผม โลมาคือสิ่งที่เป็นเเส้นงอกอยู่ทั่วสารพางกายหยาบบ้างละเอียดบ้างเว้นฝ่ามือฝ่าเท้าเรียกว่าขนหน้าขาคือสิ่งที่เป็นจุดเกตงอกอยู่ที่ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเรียกว่าเล็บดันตาคือสิ่งที่เป็นซี่ซี่งอกอยู่ที่กรามทั้งเบื้องล่างเบื้องบนไว้สำหรับบดเคี้ยวอาหารเรียกว่าฟัน ตัดโจคือสิ่งที่หุ้มห่ออยู่ทั่วสารพางกายเราเรียกว่าหนัง เราจะพิจารณาอย่างไรจึงจะเป็นกรรมฐาน ถ้าเราพิจารณาเห็นว่าเป็นของที่สวยที่งามน่ารักน่าพอใจ เช่นนี้ไม่เป็นกรรมฐานเพราะว่าการพิจารณาอย่างนั้นย่อมยังกิเลสที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญมากยิ่งขึ้น เราต้องพิจารณาให้เห็นว่าเป็นของที่ไม่สวยไม่งามน่าเกลียดโสโครกยิ่งนักจึงจะเป็นกรรมฐานเพราะว่าการพิจารณาอย่างนั้น ย่อมยังกิเลสที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดสิ้นไป ถ้าพิจารณาอย่างนี้ยังเห็นว่าเป็นของที่สวยที่งามอยู่ก็ให้พึงพิจารณาโดยอาการทั้งห้าคือโดยสีโดยสันฐานโดยกลิ่นโดยที่เกิดที่อยู่อันผมขนเล็บฟันหนังมีสีก็ไม่สวยงามมีสันฐานก็ไม่น่ารักมีกลิ่นก็เหม็นที่เกิดที่อยู่ก็ล้วนแต่ชุ่มไปด้วยโอโปโลหิตเพราะฉะนั้น ผู้ที่เขาเป็นเจ้าของก็จึงต้องคอยทนุบำรุงรักษา ทำไมเช่นนั้นก็จะปรากฏออกมาให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่ปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกยิ่งนักถ้าพิจารณาได้ดังนี้ก็จะสำเร็จเป็นสมาธิอันเป็นทางให้ได้ปัญญาตลอดจนได้บรรลุถึงความบริสุทธิ์อันเป็นทางที่สุดในทางพระพุทธศาสนา ตอนนี้ไปจะมอบผ้ากาสายะให้เพื่อให้สำเร็จกิจในเบื้องต้นของการบรรพชาตามพระพุทธานุญาตต่อไป เอาผ้า
ชุดหนึ่ง ใช่ไหม
อันนี้ชุดสองใช่ไหม
เพิ่งไป
อ่า
ก็เทสสื่อไปไปดูข้างหลัง
ช่องแคบช่องแคบ